Mitsubishi pajero นะครับ สปอร์ต 2.5 GT ปี 12 ราคาเบาๆนะครับแค่ 329,000 เท่านั้นเลย สีดำหล่อๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีจอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกล้องหลังกล้องถอยมีมาให้ครบกระจกได้เป็นไฟฟ้า มี paddle shift เกียร์นะครับ ใส่เกียร์ตรงมือได้ ออปชั่นเรียกว่าโคตรคุ้มนะครับ คันนี้บอกเลยว่าได้เครื่อง common rail ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับผ่อนประมาณ 6,500 ถึง 7,000 นะครับ และก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย ซื้อสดได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ สภาพสวยเนียนกริบแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ กระจกก็ได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีจอให้ครบๆนะครับ book warranty อยู่ครบๆนี่ครับ จอ Android 10 นิ้วนะครับป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่นะครับ เกียร์ออโต้ FM AM ทุกอย่างมีให้ครบๆนะครับ ระบบนำทางแผนที่มีครบพวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้ครบเครื่องเลย สภาพสวยแบบนี้ย้ำว่า มีคันเดียวนะครับ ลูกค้ามาขาย